นโยบายค่านิยม 12 ประการ แนวทางสร้างสรรค์ให้คนไทยยึดถือ ช่วยกันสรรสร้างพัฒนาให้คนร่ำลือ ให้เขาไทย หนึ่งความรักชาติรักจริงเหนือสิ่งใด รักความเป็นไทย
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพุทธเจ้า นายอังสิต สมรรถรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น และประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ล้วนมีความปลาบปลื้ม ปิติโสมนัสเป็นล้นพ้น ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน พุทธศักราช 2558 แห่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรวิริยะอุตสาหะ และพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ ด้วยพระราชหฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณา เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข แก่อาณาประชาราษฎร์ ซึ่งเป็นที่ประจักษ์อยู่ในดวงใจของประสบนิกรชาวไทยตลอดมา พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างของความเป็นครู ทรงเป็นนักการศึกษา และโปรดที่จะศึกษาหาความรู้ต่างๆ อย่างจริงจัง ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ การพัฒนาศูนย์ข้อมูลและห้องสมุด ทั้งยังทรงริเริ่มโครงการด้วยรักและห่วงใย โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันแก่นักเรียนในชนบทห่างไกล รวมทั้งทรงส่งเสริมการศึกษาแก่เด็กด้อยโอกาสในชนบท ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ในการทรงปฏิบัติกิจการอันเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติ และอาณาประชาราษฎร์เป็นอเนกประการ เนื่องในวาระเป็นศุภมงคลนี้ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระฝ่าละอองพระบาท ทรงมีพลานามัยสมบูรณ์ ปราศจากโรคาพาธและอุปัทวันตรายทั้งปวง พระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงเกษมสำราญเป็นนิจ ขอทุกสิ่งจงสัมฤทธิ์ดังพระราชหฤ
ชาวบ้างร้อนบ้างหนทางไกลๆเยี่ยมเยือนพ้องไทยห่วงใยไปทั่วแผ่นดิน ศิลปะวัฒนธรรมของชาติทรงเป็นธงชัยผงาดประกาศให้โลกรู้สิ้น อัจฉริยะทั้งคีตะและวรรณศิลป์เป็นร่มโพศิลปินทั่วแผ่นดินของพระองค์ ทรงเป็นแก้วใจ
สิงห์บุรี ท่านอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ที่เคารพอย่างสูง กับผมนายสุเมธีจันหอม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี ในนามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี และวิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรีแห่งที่ 1ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติและสละเวลามาเป็นประธานส่งมอบบ้านให้กับเด็กหญิงสุภาวรรณสุวรรณศรีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2ของโรงเรียนชุมชนวัดพระการศึกษาและมีคุณภาพชีวิตที่ดีมาอย่างต่อเนื่อง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสิงห์บุรีจึงน้อมเกล้า น้อมกระหม่อมถวายโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบชุม 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี โครงการที่ 2 การสร้างบ้านที่พักให้กับนักเรียนด้อยโอกาสโดยไม่ใช้งบประมาณทางราชการจำนวน 2 หลังเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล 3. การแข่งขันวิชาการของนักเรียนเฉลิมพระเกียรติในวันที่ 2 เมษายน ณ ศูนย์ศึกษา 5. การจัดแสดงดนตรีและวัฒนธรรมไทยโดยให้เด็กหญิงสุภาวรรณสุวรรณศรีได้อยู่อาศัยเล่าเรียนตามหลักสูตร
ครับ สวัสดีครับตอนนี้รายการข่าวสยามสิงห์บุรีนิวก็นำท่านมาที่โรงเรียนวัดพระปรางชันตูนะครับ
ในการดำเนินงานตามโครงการนี้สำนักงานเขตศึกษาสิงห์บุรีได้รับความร่วมมืออย่างดีจากหน่วยงานในสังกัดอาชีวศึกษาสิงห์บุรี
วันนี้เป็นวันที่นิมิตหมายดี นะครับท่านรองผู้ว่านะครับท่าน อัตติ นะครับสัมพันธรัตน์ได้มาเป็นผู้
เป็นอย่างดีในการให้นักศึกษาและครูวิทยาลัยเทคนิคแห่งที่ 1เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้าง
มอบบ้าน ให้กับเด็กนักเรียน ซึ่งเป็นโครงการดีๆของเขตพื้นที่การศึกษา
ให้ตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 22 มีนาคม
ได้รวม กันนะครับ
โดยไม่ คิดค่าใช้จ่ายใดๆ
เงินและปัจจัยนะครับ ช่วยกันระหว่างผอ.และผอ.
และเมื่อวันที่ 30 มีนาคม
นี่คือการรวมใจของคณะครูเพื่อต้องการทำโครงการดีๆเป็นการถวาย
2558 ท่านประธานอาชีวศึกษาจังหวัดสิงห์บุรี ได้เป็นประธานมอบบ้านให้กับนักเรียนของอำเภอเมืองเรียบร้อยไปแล้ว
ให้กับ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราช
สำหรับการดำเนินการก่อสร้าง
ชนนี นะครับ ขอเชิญท่านติดตามดูในงานได้เลยครับ
ผู้บริหารครู
ชาว ชุมชนวัดพระปางนะครับและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผม รู้สึกยินดีเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับจริงๆแล้วท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยจะต้องมาในวันนี้ครับแต่ท่านติดภารกิจราชการนะครับก็เลยมอบให้ผมมาครับทำหน้าที่ในวันนี้แทนนะครับ ซึ่งผมก็ขอชื่นชมนะครับทางสำนักงาน
และก็มอบให้กับนักเรียน เป็นลำดับต่อไปพร้อมมอบทุนการศึกษา นะครับให้กับนักเรียนด้วยนะครับ
มาตอนหนาปุ๊บรถ10 ล้อชนหงายท้องเลยอ่ะ
ครับช่วงนี้เราก็ มาอยู่กับ
ขอเขาตะพืชจะขอทุนเดี๋ยวให้อาจารย์พยาวพาไปอันนี้จบแล้วนะเนี่ยตามส่งมันถ้าได้ทุนฟ้าชายขยันปริญญาตรีหมดห่วงไปคนหนึ่ง
เด็กหญิงสุภวรรณสุวรรณศรีนะครับ ซึ่ง ได้รับมอบ บ้าน หลังนี้นะครับ ซึ่งเป็นเด็ก
เรียนเก่งเรียนดีก็ไป
นักเรียนที่เรียนดี
ไอ้ที่
แต่ว่า
ไม่มีก็มาช่วยอย่างนี้ไอ้ที่เรียนดีก็ส่งขึ้นไปเลยส่งขึ้นไปทางโน้น
ขาด ผู้ปกครองนะครับ ซึ่งไม่ได้
นะ
รับ
เดี๋ยวก็ไม่ต้องกลัวโรงเรียนเราเนี่ยมาเรียนอย่างนี้เรียนเก่งเรียนดีให้เป็นแพทย์เรียนไม่รู้เรื่องอ่านไม่ออกเนี่ยเป็นสัปเหร่อแพทย์ทำตายมันก็ไอ้สัปเหร่อเผาใช้ได้
หรือว่า ยังไม่ มีสิ่งใดมาช่วยเหลือนะครับซึ่ง ก็ต้องขอบคุณ ท่านอาจารย์
พึ่งพากันนะ
ทุกท่านนะครับที่ร่วมกันนะครับบริจาค
ครับก็เดี๋ยวประชุมนะก็คงไม่มีอะไรเดี๋ยวพ่อก็มอบนโยบายหน่อยแล้วก็ไอ้เด็กๆก็
เงินทรัพย์สินของท่าน และโดยเฉพาะวิทยาเทคนิคนะครับ ที่ได้
แจกแล้วเดี๋ยวลูกหลานของท่านจะเพิ่งไปช่วงเก็บคน
ร่วมสร้างให้กับ เด็กหญิงสุภวรรณนะครับ
เดี๋ยวคุณฉลองตายเหงื่อแขกก็ไม่ต้อง
ก็อยากจะถามว่า มีความรู้สึกอย่างไรที่
เดินเก็บ
ได้ ทาง
นะเดี๋ยวเก็บที่เก็บทางกันด้วยลูกหลานเราแล้วก็เดี๋ยวรับทุนมีหลายซองเหมือนกัน
เขตพื้นที่ โดยท่านดรสุเมธีจันหอมนะครับ ได้รวบรวม
ใครลูกหลานใครยังไม่ได้ก็
ครูต่างๆเนี่ยแล้วก็ได้ประสานงานกับโรงเรียนเทคนิค
แจ้งนะลูกหลานก็จะให้กันทุกคนนี่แหละทุน
นะ ว่า มีความ
มี500ก็ให้ 500 ก่อนมีพันให้พัน
รู้สึกยังไงที่ จะขอบคุณ
ไม่มีก็ 20กินขนมก็ไปก่อน
เขาอย่างไรก็ต้องพูดมา ครับก็ต้องถามว่า
นะ
มีความรู้สึกยังไงครับที่เราได้รับบ้านหลังนี้
ไม่ต้องไป แล้วก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่บ้านจะไปตามใจมานะแม่แม่หิวมากๆยายขากระเพกกระเพกก็ไปต้มน้ำจะตีหลังหักเลยทำไมต้มเอา เชื่อผมไหมผมไล่ฟัง ลูกหลานเรานี่ไปบอกใครนะเดี๋ยวอายเขาไปอยู่ค่ายลูกเสือ
ครับที่ พัน ได้
ค่ายอื่นเขาก็ไปอยู่ก็แบบอยู่แบบบำเหน็จรูปอะหุงข้าวให้กินของเราไม่ได้ป่าไปทิ้งไว้วางเขาเลย
มอบ ศึกษานะครับแล้วก็ ทางเขตพื้นที่ ได้ทำ บ้านหลังนี้มอบให้
โรงเรียนอาจารย์พรชัยเพื่อนกัน
นะครับ เพื่อ
อยู่ในภูเขา
เป็นการถวายจาก
ให้หุงข้าวกินเอง
สร้างถวายให้กับ
ให้ทำก้อนเศร้ามันทำไม่เป็น
นะ
ให้ไปหาฟืนมาอาบมาอาบงานแค่ที่หน้าต้นกระถินมันยืนตายมันก็เด้กับแมลงอ่ะ
อันนี้เป็นการสร้าง ความดีถวายองค์สมเด็จพระเทพ โดยการที่ว่า นำ
พอแรงมันก็เอาใบหลุดใช่ไหมเหลือแต่ต้นเด้ลูกหลานเราไปหักมาเพียบหมดเลย
โครงการของครูและผอ นะครับ มามอบให้กับนักเรียนเพื่อเป็นการความดีอันเนี้ยก็จะมอบให้กับ
เอามาก่อควันขมุงฉงเฉงหมด เอาน้ำมันราดกันแล้วไม่ติดก็ต้นกระถินมันสด
พระเทพตอนนี้เสร็จแล้วเนี่ยหนูอยากจะขอบคุณใคร
แล้วเอาข้าวเนี่ยนะใส่ไปในหม้อ
ไหมกับคนที่เขามีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาค
พอใส่ไปในหม้อเสร็จก็เอาน้ำใส่ใช่ไหมล่ะน้ำใส่เสร็จก็ไปตั้งกับไฟมันไม่ติด
คนละทรัพย์แล้วก็มอบบ้านหลังนี้นะหนูอยากจะ
พอไฟติดก็ไม่ต้องอะไรอีข้างล่างก็เป็นไอ้นอกก็เป็นเมือกอีตรงกลางก็เป็นแก่นไอ้เนี่ยสามก็ตัดมาได้สุกมันก็ไหม้
ใครบ้าง หนูว่าได้เลย
ไหม้เสร็จมันบอกว่าครูไปซื้อข้าวสารมาไม่ดีหุงไม่สุก
ด้วย
<laughs> เอาเนี่ยลูกหลานเรานะเพราะนั้นไม่ได้เลยเพราะตอนนี้ให้เขามาแล้วก่อไฟเนี่ยมาดูหมอม
เด็กหญิงสุภวรรณสุวรรณศรีซึ่ง ได้รับมอบ
แล้วก็เจ้ากรรมประสบการณ์ดีจริงๆเลยไปเรียนฐานพึ่งพาต่อยเนี่ย
บ้านหลังนี้นะครับ ซึ่งเป็น โครงการของท่านพระเทพนะครับซึ่ง
ครูก็เยอะหน่อย
ทางเขตพื้นที่ดร.
ที่เจ้าทางคงลองก็ได้มาลูกหลานเราไปจะสิงห์บุรีลองพึ่งดูดิ
สุเมธีจันหอมนะครับ กฟผ. สิงห์บุรี ได้รวบรวม
ครูก็จะผมก็เลยนับหนึ่ง
ทั้ง วิทยาลัยเทคนิคแล้วก็
ถ้าต่อยหนึ่งตัวนับหนึ่งถ้าต่อยเป็น10 เผาลังนะต่อยพอครบ10 เผาลังกินเลยยังไม่ได้บอกนะ
คณะครูทุกท่านนะครับร่วมกันบริจาคสร้างบ้านหลังนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับสมเด็จพระเทพนะครับ
นะ
ก็ต้อง แสดงความดีใจด้วยนะครับ
ทำไมนะ เขาไม่ตัวจะพูดหรือเปล่าเดี๋ยวมาสั่
สวัสดีครับ
งเสร็จจะมีพบป่ะ
ครับ จากสยามสิงห์บุรีนิว
ไม่เป็นไรนี่ญาติไม่ไปไหน
รายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับว่า
เนี่ยรีบๆก็ไปทางนั้นเนี่ยรีบจะกลับทางโน้นทางนี้ได้กระเป๋าแล้วรีบกลับไปไม่
นี่คือโครงการที่ทำความดีแล้วก็ต้องกราบขอบคุณ
ไปถึงบ้านนะไล่นาไม่ไปก็รู้ฝนไม่ตกนายังไม่ทันจะไปไหนกันล่ะ
นะครับ ซึ่งสยามสิงห์บุรีนิวกราบขอบคุณครูทุกท่านนะครับที่มีความเมตตา
ไปก็ไปนอนเปกันฉันก็จะรีบไปบ้าน งั้นแกรีบไปก่อนเลยจะรีบไปทำงานจะไปไล่ไถนากลับไปถึงบ้านไปนอนเปยวนแอร์ละพาเอาแกรีบมาทำไมอยู่นะ
นะครับ นี่คือ สิ่งที่ ครับ จากสยามสิงห์บุรีนิวครับก็ต้องขอบคุณครูทุกท่าน
แล้วลำบากจังพวกเราเนี่ยลำบากจัง
ที่ให้ความ อนุเคราะห์กับเด็ก
เนี่ยพวกเราเนี่ยทุกคนเนี่ยนะลำบากแต่ทุกบ้านมีเปยวนหมดเนี่ย
นี้นะครับ ครับจากสยามสิงห์บุรีนิว